ที่ดินทำเลดีราคาถูกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีที่ดินแปลงสวยมาให้ดูกันนะคะ อยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลงิ้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำเลดีอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่น วังน้ำเขียว จิมทอมสัน และเขื่อนลำพระเพลิงด้วยค่ะ อยู่ห่างถนน สามศูนย์สี่ มาแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ติดถนนคอนกรีต น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ใกล้โรงเรียนอบต.งิ้ว หนึ่งจุดสาม กิโล ห่างเซเว่น สอง กิโลค่ะ ไปตลาดสดโลตัส ตัวอำเภองิ้ว หก กิโล ไปโรงพยาบาลปักธงชัย สิบ กิโลเมตร และตัวเมืองโคราช สามสิบสอง กิโลค่ะ ที่ดินแปลงสวย เหมาะซื้อเก็งกำไร ทำสวนก็ได้ เกษตรผสมผสานก็เหมาะ สร้างบ้านก็ได้นะคะ แต่ต้องถมดินก่อน ส่วนสาธารณูปโภค เรามีพร้อมค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง แปลงนี้ เนื้อที่ สอง ไร่ ขายราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท คุณผู้ชมท่านใดสนใจโทรหาคุณออน ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ พบกับเราใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ